คือมันไม่มีรอยแล้วอะแผลคือหายเร็วมากแล้วรอยดำก็คือแบบ หายไปเลยเหมือนไม่เคยเป็นสิวตรงนี้มาก่อนทุกคนคือเข้าใจปะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็พบกับช่อง Dearkiko อีกแล้วนะคะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะของ DII นะคะทุกคนก็คือจะเป็นเซตนี้เลยตอนแรกเนี่ยที่ได้มาก็คือเขาจะอยู่ในกล่องแบบนี้นะคะก็คือมี3กระปุกเนาะอยู่ในกล่องนี้อันนี้จะเป็นเซตดูแลผิวทุกคนก็คือดูแลทั้งปัญหาสิวแล้วก็รอยสิวต่างๆนะคะอันนี้เดียก็มีโอกาสได้ลองทานมาประมาณแบบครึ่งเดือนแล้วใช่ไหมแต่ก็ทุกคนอาจจะแบบเฮ้ยทำไมครึ่งเดือนเองจะมาทำรีวิวแล้วอะไรเงี้ยคือที่ต้องรีบมาทำรีวิวก่อนนะคะแม้ว่าจะทานไปแค่ประมาณแบบครึ่งเดือนใช่ไหมเพราะว่าวันที่ 23 นี้นะคะทุกคน Watsons จะจัดโปรโมชั่นแคมเปญชิ้นที่ 2 1 บาทนะคะทุกคนสามารถซื้อได้ที่ Watsons หรือว่า Watsons ออนไลน์ก็ได้ถ้าเพื่อนๆไม่อยากจะแบบออกไปข้างนอกอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าสิ่งที่เราจะมาแบบวันนี้ก็คือไม่ได้แค่จะมาบอกโปรดีๆทุกคนแต่จะมาบอกว่าหลังจากที่เรากินอันนี้ไปแล้วอะมันมีความรู้สึกยังไงบ้างแล้วก็ผิวเราอะมีความดีขึ้นยังไงบ้างทุกคนอันนี้คือมันยังกินไม่หมดนะคะมันยังมีเหลืออยู่บ้างแต่ว่าไม่ถึงครึ่งนึงแล้วเวลาที่เราทดลองกินอะไรพวกนี้เราจะแบบจริงจังมากเลยนะเราคือจะจดเอาไว้เลยว่าวันแรกเนี่ยเราเริ่มกินไปเมื่อวันที่เท่าไหร่อันเนี้ยเราได้ผลิตภัณฑ์มาวันที่5นะคะเราก็เริ่มกินเป็นวันที่5ในตอนเย็นเลยนะคะทุกคนตอนที่ได้มาเนี่ยเขาจะมีเป็นใบนี้มาให้ด้วยอันนี้จะเป็นใบเหมือนแบบว่าวิธีการรับประทานวิตามินต่างๆของเขาควรรับประทานยังไงบ้างมีการแนะนำแบบว่าผู้บริโภคอะไรแบบนี้เนาะวิตามินของ DII เขาจะมีหลายตัวมากทุกคนแต่ว่าตัวที่เราได้มาเนี่ยจะเป็นพวกดูแลปัญหาผิวนะคะก็คือจะมีเป็นเบอร์4แล้วก็เบอร์5แล้วก็เบอร์7นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันไปทีละเบอร์เลยนะทุกคนแล้วก็บอกด้วยว่าเราอะกินแบบไหนนะคะเราจะมาพูดถึงเบอร์4กันก่อนนะคะทุกคนอันเนี้ยจะเป็นตัว P Acnesol นะคะก็คือตัวเนี้ยจะช่วยเรื่องดูแลปัญหาผิวต่างๆช่วงวันที่เราลองนะคะก็คือจะเป็นช่วงวันที่5ที่มีการเกิดสิวอันนี้ขึ้นนะทุกคนแล้วถ้าทุกคนย้อนกลับไปดูไทม์ไลน์ก็คือจะเป็นช่วงวันที่8ที่เราลงคลิปแต่งหน้าวาเลนไทน์นะคะก็คือเราอัดในตอนเช้าแล้วเราก็ตัดคลิปแล้วก็ลงเลยในวันที่8เนาะทุกคนก็จะเห็นว่าเรามีสิวบริเวณตรงนี้กับตรงนี้ซึ่งมันแบบเห็นเด่นชัดมากแล้วมันก็แดงมากๆแต่ว่าวันนี้นะคะเราถ่ายรูปให้ดูเลยว่าสิวในตอนเช้าเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างแล้วก็มันจะมีอีกจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยประทับใจมากๆก็คือตรงเนี้ยของเราอะวันนั้นอะเรามีการกดสิวทุกคนหลังจากถ่ายคลิปวาเลนไทน์เสร็จคืนวันนั้นเราก็กดสิวไอ้ตรงนี้เลยเดี๋ยวเราจะแคปมาให้ดูด้วยว่าในคลิปแต่งหน้าวาเลนไทน์อะมันจะมีตรงเนี้ยที่มันจะเป็นสิวเม็ดเล็กๆอยู่แล้วเราก็กดไปในตอนกลางคืนนะคะแล้วเราก็กินไอ้3อันเนี้ยมาอย่างต่อเนื่องใช่ไหมสิ่งที่เรารู้สึกว่าว้าวมากๆก็คือไอ้แผลที่เรากดสิวอันนั้นอะมันหายเร็วมากคือมันสมานเร็วอะทุกคนแล้วก็อันเนี้ยที่มันแบบว่าช่วยสมานพวกแผลหรือว่าอะไรอย่างนี้ได้นะคะเพราะว่าเขาว่ามีสารสกัดจากใบบัวบกด้วยทุกคนก็คือพวกใบบัวบกเนี่ยมันก็จะมีอยู่ในสกินแคร์หรืออะไรพวกนี้ด้วยนะคะทุกคนก็คือใบบัวบกเนี่ยเขาจะมีหน้าที่ในการที่ปลอบประโลมผิวแล้วก็ช่วยแบบสมานแผลอะไรแบบนี้เนาะอันนี้ก็คือจะเป็น key หลักๆของ เบอร์4นะคะ ช่วยเรื่องสิว อันนี้คือรู้สึกแบบเฮ้ยประทับใจกับตัวนี้มากๆจริงๆ วิธีการกินของเดียเนี่ยคือทุกตัวเลยนะเดียจะกินแค่ตอนเย็นหลังกินข้าวเท่านั้น แต่ว่าที่เขาแนะนำนะคะทุกคนคือมันจะเหมือนมี 3 สูตรในการที่จะแบบแล้วแต่คนในการเลือกกินนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่แน่ใจว่าเหมาะกับสูตรไหนเนี่ยทุกคนคือด้านบนของเขาเนี่ยเห็นปะมันจะมีแบบบาร์โค้ดอะให้สแกนก็คือ add ไลน์เข้าไปสอบถามได้ทุกคนถ้ารู้สึกว่าไม่มั่นใจจริงๆ เพราะว่าเวลาจะกินอะไรพวกนี้นะมันต้องศึกษาข้อมูลก่อนแล้วก็ต้องระวังด้วยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เรา take เข้าไปในร่างกายนึกออกไหมโอเคสำหรับเดียก็คือเดียจะกินแค่แบบเหมือนสูตรป้องกันสูตรป้องกันเนี่ยก็คือรับประทานวันละ 1 เม็ดเช้าหรือเย็นเท่านั้นนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นสูตรดูแลเนี่ยก็คือจะเป็นรับประทานวันละ 2 เม็ดก็คือเช้า 1 เม็ดแล้วก็เย็น 1 เม็ดนะคะทุกคนแต่ว่าถ้าสมมติว่าเพื่อนๆมีสิวขึ้นเยอะมากในช่วงนั้น หรือว่ามีการอักเสบเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็คือรับประทานเป็นสูตรอักเสบค่ะทุกคนก็คือกิน 4 เม็ดหลังอาหารเช้า 2 เม็ดแล้วก็หลังอาหารเย็น 2 เม็ดแต่ว่าข้อควรระวังเลยนะคะ ก็คือถ้าสมมติว่ากินสูตรอักเสบเนี่ยไม่สามารถกินได้เกิน 7 วันนะคะทุกคนไม่งั้นมันก็จะแบบอาจจะมีเอฟเฟกที่มันไม่ดีขึ้นได้นะคะทุกคนเพราะว่าต่อให้มันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ใช่ไหมถ้าเรารับประทานอะไรที่มันมากเกินไป ไม่ว่าจะเป็นแบบอาหารเสริม หรือว่าจะเป็นแบบผลไม้หรือว่าจะเป็นผักเนี่ยมันก็จะเกิดผลเสียต่อร่างกายเราได้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นข้อควรระวังเนาะทางที่ดีก็คือ add ไลน์ไปสามารถสอบถามได้แล้วมันก็แบบสะดวกมากทุกคนเพราะมันมีบาร์โค้ดอยู่ในทุกๆอันเลยอะนึกออกใช่ไหมอะก็คือจะเป็นประมาณนี้สำหรับอันแรกต่อมานะคะ ก็คือจะเป็นตัวเบอร์ 5 ทุกคนเบอร์ 5 เนี่ยจะเป็นสูตรที่ดูแลพวกรอยสิวที่มันฝังลึกอะไรแบบนี้นะ อย่างที่บอกว่าตัวเนี้ยเป็นพวกลดรอยดำใช่ไหมทุกคนที่มันฝังลึก คือเดียรู้สึกว่าอันเนี้ยมันอาจจะแค่ประมาณแบบ15 วัน ถ้าพูดตรงๆมันยังไม่ได้เห็นผลชัดขนาดว่าหูแบบรอยดำที่มันเคยฝังลึกอะไรเงี้ยมันจะแบบหายไปในทันทีอะไรเงี้ยแต่ถ้าถามว่าหน้ามันดีขึ้นไหมมันดูกระจ่างใสขึ้นไหมมันดูกระจ่างใสขึ้นทุกคนลองสังเกตก็ได้จากที่เราลงภาพให้ดูนะคะว่าภาพที่เราถ่ายก่อนที่เราแต่งหน้าวันเนี้ยเรารู้สึกว่ารอยดำที่มันฝังลึกอะมันดีขึ้นแต่มันยังไม่ได้ดีขึ้นแบบว้าวแบบโอ้มันหายไปอะไรอย่างงี้นึกออกใช่ไหมแต่รอยดำที่มันเกิดจากสิวใหม่ๆมันหายเร็วมากทุกคนอย่างที่เราบอกอันเนี้ยคือมันไม่มีรอยแล้วอะแผลคือหายเร็วมากแล้วรอยดำก็คือแบบ หายไปเลยเหมือนไม่เคยเป็นสิวตรงนี้มาก่อนทุกคนคือเข้าใจปะแต่ว่ารอยที่มันเกิดขึ้นจากตรงเนี้ยที่มันฝังรากลึกมาแบบมาหลายปีมากๆอะไรอย่างเงี้ยคือมันค่อยๆดีขึ้นนะคะ อาจจะต้องใช้เวลาอาจจะต้องกินให้หมดในขวดนี้ก่อนนะทุกคน ตัวนี้นะคะที่มันจะช่วยแบบลดพวกรอยดำฝังลึกได้เนี่ยเพราะว่าเขามีสารสกัดจากเปลือกสนฝรั่งเศสทุกคนเปลือกสนฝรั่งเศสเนี่ยจะช่วยในการลดการสร้างเม็ดสีที่เป็นเม็ดสีชนิดเข้มนะคะแล้วก็จะมีส่วนผสมจากดอกเบญจมาศป่านะคะทุกคนดอกเบญจมาศป่าเนี่ยชื่อแบบโอ้ดูแบบอะไรใช่ไหมตัวนี้จะช่วยในการที่ลดรอยดำที่มันฝังลึกอะทำให้รู้สึกว่ารอยดำนั้นนะมันจางลงแล้วก็ดูกระจ่างใสมากขึ้นนะคะแล้วก็จะมีสารสกัดจากมะละกอแล้วก็อโรเนียเบอร์รี่นะคะพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยสารสำคัญทุกอย่างเนี่ยนอกจากจะช่วยเรื่องแบบรอยดำที่ฝังลึกใช่ไหมเขายังช่วยเรื่องการดูแลผิวที่ไวต่อแสงผิวที่แบบไหม้จากแสง UV อะไรแบบนี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องแบบว่ารอยสิวความกระจ่างใสขึ้นเนาะส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยก็คือจะเป็นเบอร์ 7 นะคะ อันนี้จะเป็น Glassy นะทุกคน ตัวนี้ก็คือทำให้ผิวเราดูกระจ่างใสดูเหมือน glass skin ก็คือแบบตามชื่อเขานะคะ มีความแบบglassy glassy ดูมีความแบบเงางามดูผิวแบบดูสุขภาพดีดูมีความเป็นธรรมชาติอะไรแบบนี้เนาะอันนี้นะทุกคนก็คือจะมีส่วนผสมจากเมล็ดองุ่นสารตั้งต้นกลูตาไทโอนนะคะ แล้วก็จะมีส่วนผสมจากมะขามป้อมทุกคนก็คือเหมือนกับว่าพวกเนี้ยเขาจะช่วยเรื่องแบบว่าทำให้ผิวเราดู glow ดูใสนะคะ แล้วก็ลดความไวต่อแสงด้วยนะคะ คือพูดง่ายๆ ก็คือทำให้แบบผิวดูกระจ่างใสขึ้นดู glow ดูสุขภาพดี ดูมีความแบบผิวสวยแบบธรรมชาติทุกคน ตัวนี้ก็คือมีวิธีกิน 3 สูตรเหมือนกันนะคะ ก็คือจะมีบำรุงปรับแล้วก็เร่งด่วนบำรุงเนี่ยก็คือเป็น 1 เม็ดเช้าหรือเย็นก็ได้หลังอาหาร ส่วนสูตรที่2เนี่ยปรับเนี่ยก็คือวันละ 2 เม็ดเช้าแล้วก็เย็นนะคะ ส่วนสูตรเร่งด่วนเนี่ยสมมติว่าเพื่อนๆจะไปทะเลหรือว่ากลับมาจากทะเลหรืออะไรก็ตามอย่างนี้ใช่ไหมก็คือกินเป็น 4 เม็ดนะคะ ก็คือหลังอาหารเช้า 2 เม็ดแล้วก็หลังอาหารเย็นอีก 2 เม็ดนะคะ ก็คือจะเป็นประมาณนี้นะ โดยรวมนะคะสำหรับวิตามินของ Dii นะทุกคนสำหรับสูตร 4 5 แล้วก็ 7 นะคะสำหรับเราเรารู้สึกว่ามันประทับใจมากๆ เพราะว่ามันเห็นผลจริงอะคือเหมือนแบบตอนที่เราลองทานเนี่ยมันก็คือมีสิวขึ้นจริง ๆ ทุกคนแล้วก็นอกจากสิวขึ้นตรง 2 เม็ดนี้ใช่ปะที่มันก็คือยังพอมีอยู่บ้างเพราะว่าอันนี้เราไม่ได้ไปกดออกนะคะ เราแบบรับประทานอันนี้แล้วก็แต้มยาแต้มสิวเอานะทุกคน แต่ว่าไอ้ที่เราไปกดออกแล้วเราซุกซนเนี่ยก็คือมีความหายเร็วมากรู้สึกประทับใจในจุดนี้มากทุกคน แล้วก็จริง ๆ ตรงเนี้ยช่วงที่เราแต่งหน้าวาเลนไทน์ที่เราลงคลิปไปใช่ปะมันจะมีความเจ็บๆเหมือนสิวมันจะขึ้น แต่ว่าเฮ้ยมันไม่ขึ้นแล้วมันไม่มีเลยทุกคนมันไม่มีเห็นปะมันไม่มีความนูนไม่มีอะไรเลยอะแล้วมันก็ไม่มีความเจ็บๆแล้วคือสิวมันไม่ขึ้นแล้วอะทุกคนก็คือจะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับวิตามิน Dii นะทุกคนอย่าลืมนะคะว่าวันที่ 23 กุมภาพันธ์นี้นะคะ ก็คือจะมีโปรที่Watsonsนะคะ ทั้ง Watsons แล้วก็ Watsons ออนไลน์เลยนะคะ ทุกคนก็คือเป็นโปรแคมเปญชิ้นที่ 2 1 บาทนะคะ ทุกคนสามารถไปลองแบบลองซื้อมารับประทานดูได้ว่าเป็นยังไงนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่รู้สึกว่าไม่มั่นใจจริง ๆ นะว่าแบบจะรับประทานยังไงจะรับประทานสูตรไหนสูตรไหนที่เหมาะกับเราอะไรอย่างนี้ สามารถสแกนแล้วก็ add ไลน์ไปคุยสอบถามกับแอดมินได้ทุกคน แล้วก็ถ้าใครที่แบบซื้อมาเป็นกล่องหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะมีบอกคุณสมบัติอะไรต่างๆใช่ปะแล้วก็มีสแกนด้านหลังกล่องอีกเหมือนกันทุกคนคือแบบเขาค่อนข้างที่จะดูแลแล้วก็ใส่ใจนะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆไม่มั่นใจจริงๆว่าตัวเองควรจะรับประทานแบบไหนก็สามารถ add ไลน์ไปสอบถามเขาก่อนได้นะคะ แล้วก็สูตรดูแลผิวจริงๆเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ 4 5 แล้วก็ 7 นะคะ ทุกคนมันจะมีตั้งแต่เบอร์ 4 ถึงเบอร์ 9 เลย มันจะมีเป็นสูตรอื่นๆด้วย เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปลองดูเข้าไปลองอ่านรายละเอียดก่อนได้ว่าแต่ละสูตรเนี่ยช่วยด้านไหนบ้าง อย่างจริงๆอ่ะตัวที่เราคิดว่าน่าสนใจอีกอันนึงเลยนะ ก็คือจะเป็นสูตรอัลควาทุกคนสูตรอัลควานี่ก็คือจะเหมือนช่วยดูแลเรื่องผิวนุ่มชุ่มชื้นอะไรอย่างงี้ใช่ปะซึ่งเราคิดว่าอันเนี้ยน่าลองมากเพราะว่าพออายุมันเริ่มเยอะขึ้นอ่ะผิวหน้ามันจะขาดน้ำได้ง่ายขึ้นจริงๆเราก็ยังไม่ได้อายุเยอะมากนะปีนี้เรา 25 ใช่ไหมแต่ว่าเรารู้สึกว่าผิวหน้าเราไม่ได้มันเท่าเมื่อก่อนตอนที่เราแบบเรียนมหาลัยหรือช่วงนั้นแล้ว ผิวหน้ามีความแห้งง่ายขึ้น ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าแบบแต้มยารักษาสิวอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าเราก็เลยรู้สึกว่าเรื่องผิวชุ่มชื้นเนี่ยน่าลองมากแล้วเขาก็บอกว่านอกจากจะทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นแล้วอ่ะมันยังช่วยทำให้แต่งหน้าติดทนมากขึ้นอีก อันนี้ก็คือเรารู้สึกว่าน่าสนใจนะคะ ก็สามารถไปดูได้นะทุกคนมันมีแบบอีกหลายตัวมากๆ แล้วก็จริง ๆ แล้วเขามีผลิตภัณฑ์หลายแบบมากๆ มีวิตามินหลายแบบมากทุกคนมีทั้งแบบแคลเซียม วิตามินซีอะไรเงี้ยก็คือสามารถไปดูได้นะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะทุกคนสำหรับโปรที่Watsonsนะคะ แล้วก็Watsonsออนไลน์ในราคาแคมเปญชิ้นที่ 2 1 บาทนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ เดียก็ไปแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้เดียด้วยนะคะ วันนี้เดียก็ไปแล้วนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย